วู่วาม ซิงเกิลที่สองจากแพทริคคอนันดา การร่วมงานสุดคูลกับกานต์ The Parkinson ที่สมบูรณ์ทั้งอารมณ์เต็มอรรถรสทั้งดนตรี แพทริคคอนันดา แพทริคอนันดา เปิดตัวอัลบั้มใหม่ ไก่ ไปแล้วด้วย เป็นไปไม่ได้ เอฟ โอ อาร์ แอล โอ อาร์ เอ็น เพลงรักจมๆของคนที่อยู่กับความรักเดิมๆที่ผ่านไปแล้ว จนเป็นไปไม่ได้ที่จะรักใครเหมือนคนในอดีตอีกแล้ว ที่ตัวเพลงยังคงกินใจ สะดุดอารมณ์ทั้งเนื้อร้องและดนตรี ไม่ผิดไปจากเพลงก่อนๆหน้าของศิลปินหนุ่มรายนี้ หากที่เปลี่ยนแปลงก็คือรายละเอียดของดนตรีที่เข้มข้นมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็แสดงตัวตนของแพทริคคอนันดา มากขึ้นทั้งในเรื่องของทัศนคติส่วนตัว ไลฟ์สไตล์ และเรื่องการทำงานที่เผยให้เห็นศักยภาพของการเป็นนักแต่งเพลงมากขึ้น และใน วู่วาม ซิงเกิลที่สองของอัลบั้ม ไก่ แพทริคคอนันดาก็นำเสนออีกเรื่องราวความรักที่อาจเป็นตัวแทนความคิดของคนที่ move on จากรักครั้งเก่าแล้วแต่ก็ยังรู้สึกผิดเมื่อตัวเองเลือกที่จะบอกเลิกแล้วเดินออกมา โดยไม่ได้บอกกับใครคนนั้นว่า ขอโทษนะ ฉันเองที่เป็นคนทำมันพัง โดย แพทริคคอนันดา เน้นถึงความรู้สึกนี้ด้วยเนื้อร้องที่ว่า ฉันนั้นรักเธอฉันก็รู้ดี พยายามจะทำตัวให้ดีๆ แต่ติดที่ฉันวู่วามฉันนั้นวู่วาม ทุกที ที่นอกจากเสียงนุ่มๆเทคนิคการร้องที่มีลักษณะเฉพาะตัวของแพทริคคอนันดา วู่วาม ยังได้รับการเติมเต็มอารมณ์ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ด้วยเสียงกีตาร์คมคมฟังบาดราวกับแทนความวู่วามของกานต์ The Parkinson คานเดอะพาร์กินสันที่ถูกโอบอุ้มด้วยความรู้สึกผิดจากเสียงร้องของแพทริคคอนันดา นอกจากจะมีความเท่เสน่ห์แล้ว วู่วาม ยังฟังสดใหม่และแตกต่างจากเพลงอื่นๆที่เคยสัมผัสจากแพทริคคอนันดา สมเป็นเพลงจากอัลบั้มใหม่ของหนุ่มคนนี้ ยิ่งไปกว่านั้นในมิวสิกวิดีโอของวู่วาม แฟนๆ ก็จะได้พบกับลุคใหม่ของแพทริคคอนันดา ที่ดูคูลเป็นผู้ชายที่มีอารมณ์ความรู้สึก และแสดงออกมาตรงมาตรงกว่าที่เคย สัมผัสกับเพลงเท่ๆเนื้อหาโดนๆของวู่วาม ซิงเกิลที่สองจากไก่ อัลบั้มใหม่ของแพทริคคอนันดา กันได้จากทุกบริการสตรีมมิ่ง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช แพทริกนันดา ดอท แอล เอ็น เค ดอท ที โอ สแลช ดับเบิลยู ฟิตการหรือสัมผัสตัวตนที่เป็นในวันนี้ของหนุ่มคนนี้ผ่านมิวสิกวิดีโอของวู่วาม ได้จาก YouTube ที เอ ที อาร์ ไอ ซี เค เอ เอ็น เอ เอ็น ดี เอ